นี่ครับหนูที่ได้วันนี้ครับ เอามาหมักครับเครื่อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ กระเทียมแล้วก็พริกไทยครับปรุงรส เกลือรสดี แล้วก็ชูรสครับผม เดี๋ยวคลุกกันเลยครับ พอดีมีเสียงเพลงครับผม ใส่เครื่องแล้วครับ เตรียมคลุกกันเลยครับ ก็ตัดก่อนครับเสียงเพลงขึ้นครับผม คลุกกันเลยครับ คลุกหมักไว้ครับ เดี๋ยวจะเอาไปย่างครับผม ได้วันนี้3ตัวครับ ฝนตกครับเมื่อคืน ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ครับเราจะมาย่างหนูกันครับ หนูที่หมักไว้แล้วซีลด้วยผ้ายาง ยางซีลไว้ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม มาย่างกันเลยครับ ครับลักษณะ ก็ได้อย่างนี้นะครับ หมักแล้วครับผม ย่างกันเลยครับ วางเลย3ตัวครับวันนี้ ดูหางครับ หนูผมใช้การลอกหนังครับ ติดตามครับ กลิ่นหอมหุยหุยมาเลยครับ กลิ่นหอมหุยหุยครับ ทำข้าวกล้องได้ก็สุดยอดแล้ว
เมียที่บ้าน
นี่ครับ มาสับกันเลยครับย่างเสร็จแล้ว มันจะออกดำๆเพราะเครื่องนะครับพี่น้อง
ไปอ่ะ
<laughs> จัดกันเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง
เอาใส่น้ำแดงเลย
กระเด็นกระเด็น
เนื้อที่ไหนวะเนี่ย
หมูย่างทรงเครื่องครับ
นี่มาซื้อเนื้อดู เพียบเลยที่บ้าน เอามาจะโชว์ ยังไม่หมดเลย โยนทิ้งเลย เรื่องนั้น ไม่เจ๋ง
ดุนใหญ่ๆไปเลยครับพี่น้อง
เอาไก่ของไม่อยู่ เจ๋งมากเลย
ค่ะ
ฮะ
แต่นี้
ลืม
ไม่ลืม
ชิมน้ำก่อนรู้ว่า รสชาติใช้ได้แล้ว
ไอ้เรื่องของเครื่องเต็มกระมังไอ้นี่ก็แกะเลย
ดุนใหญ่ๆไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดุนใหญ่ๆครับ
เอานี้ไม่มีเนื้อสดเนี่ย
อ้าวเองสั่งเนื้ออะไรเองบอก
ไม่มี
เนื้อสด
เนื้อ โอ้
ครับนายแบบของเราครับผม ดูวิธีการกินหนูครับหนูย่าง ดูสีหน้าครับทำสีหน้าด้วย
อร่อย
ไม่คือเลย
แต่อร่อยจริงแต่อร่อยจริง
ครับแม่บ้านครับ เป็นอาหารว่างครับ เต็มปากเต็มคำ
ยอด
<laughs> สุดยอด
เยี่ยม
ยอดครับ มาพี่น้องกินด้วยกัน
หมูเตี๋ยวแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวได้ก็กินหนูได้ครับ ยอดครับ นี่ครับ ยอดครับ น้ำจิ้มก็เปรี้ยว เผ็ด พอดีพอดีครับ ยอดครับ พี่น้อง กินด้วยกันครับ เยอะครับ
เดี๋ยวลืมอีกไปวงแล้ว สวัสดีครับผมแจ็คแบบโพจะมากิน นี่อะไรเนี่ย
ฐานะ
อือหือ มันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม สำหรับเมนูหนูย่างก็ พอแค่นี้ครับ อร่อยครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม